สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติดดิน in Germany นะคะ ช่วงนี้ก็จะเปิดคลิปด้วยสวนหน้าบ้านบ่อยสักนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ แทบจะทุกคลิปเลยค่ะ แล้วก็จะถ่ายอัปเดตตลอดเลยนะคะ ไม่ได้ใช้ภาพเก่าเลยค่ะ แต่ดอกไม้ก็สร้างความสดชื่นได้ตลอดอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บเมล็ดพันธุ์ของดอกอาคาไลนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ดอกไม้ชนิดนี้ที่เบ่งบานตอนช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะเพื่อนๆ ที่หน้าบ้านนะคะ ก็จะมีสีขาวสีชมพูแล้วก็สีม่วงนะคะ อันนี้เป็นภาพเมื่อตอนฤดูใบไม้ผลินะคะ ตอนนี้เขาแห้งแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาเก็บกันค่ะ สีขาวนั้นเราโดนขโมยไปแล้วนะคะ เพื่อนๆไม่ทราบว่าใครมาตัดเหมือนกันนะคะ เหลือแต่สีชมพูกับสีม่วงค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ต้นเดิมเดี๋ยวเขาก็จะงอกขึ้นมาแทนที่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเป็นดอกที่แห้งๆนะคะ วันนี้เราจะมาตัดดอกเพื่อเก็บไว้ขยายพันธุ์ปีหน้ากันค่ะ แต่ความเป็นจริงนะคะ สวนหน่อยไม่ต้องเก็บพันธุ์ไว้ก็ได้นะคะ ก็คือเมล็ดที่เขาร่วงนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเขาก็จะเจริญเติบโตขึ้นมาใหม่ แล้วก็ต้นเก่าที่รากยังอยู่ใต้พื้นดินเขาก็จะโผล่ขึ้นมาอีกเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆ ที่เดิมเลยนะคะ แต่ยังไงเราก็ต้องตัดต้นเขาทิ้งอยู่แล้วนะคะ ต้นแล้วก็ใบนะคะ เพื่อนๆ ก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆดูว่าเมล็ดของเขานะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ในหนึ่งต้นแล้วก็หนึ่งช่อดอกนั้นนะคะ จะมีเมล็ดเล็กๆเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งพอแห้งแล้วก็จะกลายเป็นสีดำนะคะ คล้ายๆกับเมล็ดแมงลักอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆ เล็กๆเหมือนกันเลยนะคะ ซึ่งถ้าเอาไปขยายพันธุ์จริงๆนะคะ จะได้ต้นใหม่เยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะเก็บพอประมาณนะคะ นี่ค่ะเมล็ดของเขานะคะ นี่นะคะ พอช่อดอกเขาแห้งแล้วนะคะ เราก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้สวนเรารกมากเกินไปนะคะ ดอกไม้ชนิดอื่นจะได้โผล่ขึ้นมาแทนที่นะคะเพื่อนๆ ก็ตัดทิ้งไปเลยค่ะ การมีสวนนะคะ ไม่ว่าจะสวนดอกไม้หรือว่าสวนผักนะคะ ก็จะมีงานให้เราทำตลอดค่ะ โดยเฉพาะหน้าร้อนนะคะเพื่อนๆ ต้นไม้ใบหญ้าเขาจะได้รับแสงแดดแล้วก็ได้รับฝนนะคะ ก็จะทำให้เขาเติบโตเร็วมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะหญ้านะคะ แล้วก็วัชพืชค่ะเพื่อนๆ เศษหญ้าเศษวัชพืชแล้วก็กิ่งไม้ต่างๆที่เราตัดแต่งกิ่งนะคะ ก็เอาไปรวมกันที่ถังหมักปุ๋ยนะคะเพื่อนๆ เพื่อใช้เป็นดินในปีต่อๆไปค่ะ ซึ่งได้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ก็จะมีเม็ดเล็กๆสีดำๆนะคะ เกาะติดอยู่นะคะ ซึ่งจริงๆถ้าเราไม่ตัดนะคะ เขาก็จะร่วงลงดินนะคะ แล้วก็จะโผล่ขึ้นมาของปีหน้าค่ะเพื่อนๆ เขาจะหน้าหนาวเขาก็จะไม่ยังไม่โผล่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีแดดมี ฝนตกลงมานะคะ เขาก็จะยังไม่งอกนะคะ เขารอไปงอกช่วงฤดูใบไม้ผลิของปีหน้าเลยค่ะ วันนี้ก็ได้พอประมาณแล้วนะคะ ก็คิดว่าพอแล้วค่ะ ก็ไม่ต้องเอาหมดนะคะ เพื่อนๆขยำขยี้แล้วก็เคาะๆสั่นๆนะคะ เขาก็ร่วงลงมาแล้วค่ะ นี่นะคะ เคาะแบบนี้กันไปเลยนะคะ เราก็จะได้เมล็ดพันธุ์แล้วค่ะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ สำหรับงานวันนี้นะคะ ก็มีแค่นี้ค่ะ ส่วนงานถอนหญ้าถางหญ้าแล้วก็ตัดแต่งกิ่งนะคะ ก็เอาไว้ทำวันหลังค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านใดที่อยู่ในเยอรมันนะคะ ถ้าอยากได้เมล็ดพันธุ์นะคะ เขียนคอมเมนต์มาบอกนะคะเพื่อนๆ แล้วหน่อยจะส่งไปทางไปรษณีย์ให้นะคะ นี่นะคะ เมล็ดเยอะมากๆเลยค่ะ ร่วงหล่นตามพื้นดินนะคะ นี่ค่ะ ที่เราได้มานะคะ ส่วนลำต้นที่เหลือนะคะ แล้วก็ใบนะคะเพื่อนๆ ก็ตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาก็จะไม่เจริญเติบโตแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็แห้งนะคะ เป็นสีน้ำตาล เราก็ตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ เอาไปทำปุ๋ยหมักได้เลยนะคะ
ส่วนรากที่ยังอยู่ใต้ดินนะคะ ปีหน้าเขาก็จะเจริญเติบโตเป็นต้นมาให้เราใหม่นะคะ อยู่ที่เดิมนี่แหละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มาเรียนรู้ชีวิตในต่างแดนด้วยกันนะคะ กับช่องชีวิตติดดิน in Germany
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ